วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ธิดาถาวรเศรษฐ์ประกาศจะยื่นแก้รัฐธรรมนูญในวันที่เก้ากพซึ่งเป็นการเปิดประเด็นรุกทางการเมืองอีกครั้งของฝั่งเพื่อไทยและคนเสื้อแดงซึ่งการแก้รัฐธรรมนูญดังกล่าวก็เหมือนกับการเซ็นเช็คเปล่าให้สสรไปร่างไม่รู้จะมีมาตราหนึ่งมาตราใดกระทบกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่เพราะในขณะนี้สับสนอลหม่านกันอยู่ระหว่างเพื่อไทยและคนเสื้อแดงว่าสนับสนุนกระบวนการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่แต่ในขณะเดียวกันเฉลิมอยู่บำรุงก็สาดน้ำมันเข้ากองไฟระลอกเมื่อประกาศจะเสนอพรบปรองดองแห่งชาติแก้ความผิดให้กับทุกคนที่มีมาตั้งแต่การรัฐประหารของคมช.ซึ่งรวมถึงทักษิณด้วยประเด็นนี้เป็นประเด็นนั้นเลยเกียรติอ่อนที่ประชาชนคนไทยจะคิดได้ว่าแม้เฉลิมจะประกาศว่าไม่ได้ทำเพื่อทักษิณแต่เนื้อหามันบอกชัดเจนครับไฟจะลุกท่วมแผ่นดินสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ